โอ้เด้อลูกชายสิเก็บด้วยจ้ะ ว้าว See, pick it up. เบิ่งจ้าหน่วยใหญ่คักบ่
This is some good egg.
จะตัดต้นมะกรูดเนาะจ้ะอันนี้สิถึงหน้าหนาวแล้วก็จะตัดกิ่งมันออกเนาะจ้ะเพราะว่าจะได้เอาเข้าไปไว้ในบ้านเนาะจ้ะต้นมะกรูด จะได้ย้ายต้นมะกรูดเข้าไปในบ้านค่ะหน้าหนาวมาแล้วเบิ่งนี่เบิ่งอันใบไม้ร่วงเบิดแล้ว เดี๋ยวจะตัดตัดกิ่ง ตัดตรงโต๊ะโต๊ะแต่งกิ่ง มันยาวโพดเนาะจ้ะ อ้ว แห้งเป็นหนามเด้ มันยาวโพด คือตกแต่งกิ่ง ใบมะกรูด แต่งกิ่งจ้ะ ตัดเล่มออกเนาะจ้ะ เอาใบมันนี่ก็เอาไปแช่แข็งไว้เนาะจ้ะ ต้องฟีดไว้ กิ่งนี่คือใหญ่แต่เนาะ ตัดได้บ่เนาะ เออ เข้าหน้าหนาวแล้วตัดกิ่ง บ่มีมีดคือบ้านเฮาเนาะ น่าได้แล้วต้น โอ้ เบิ่งจ้ะ ตัดให้มันลงมันสูงโพดเนี่ยเอาเขาไปไว้ในบ้านมัน เอาเขาไปไว้ในบ้านมันมันสูง ตัดมันออกมันยกยาก อยู่เมืองนอกนี่ต้นมะกรูดนี่มีคุณค่าเถอะเด้อจ้ะ มันหากินยากต้นมะกรูดเป็นผู้ใดมีต้นมะกรูดอยู่เฮือนนี่ ถือว่ามีทองคำพุ่นเด้อ มันหากินยาก ต้องล้อมลงแล้วก็เอาเข้าไปในบ้านจ้ะ โอ้ยงานนี่เหยียบจ้อยห่ามันนี่ เบิ่งติด เกิบเลยหนาม ห่ามันนี่ โอ้ หนามหนาม เดี๋ยวเครื่องมือไปเก็บ ตัดออกแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้แช่แข็งไว้จ้ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดอยู่นี่ราคาแพงเด้อจ้ะ ผู้ใดมีต้นมะกรูดนี่ โชคดี มันหนามเด้อจ้ะหนาม ลิยากจักหน่อยอยู่ ก็ได้หลายอยู่จ้ะใบมะกรูด ก็สิได้กิน เป็นปีพู้นล่ะแช่แข็งไว้จ้ะใบมะกรูดก็แช่แข็งไว้ เออ แต่ละปีก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ ก่อนสิเข้าหน้าหนาวก็ ตัดกิ่งแล้วก็เก็บไว้ใส่แช่แข็งไว้เนาะจ้ะไว้แต่ ใส่ต้มใส่ก้อยเนาะจ้ะ แล้วจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บมันเก็บเห็ดลูกบอนมานี่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเห็ดลูกบอนหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้ะแล้วจ้า จ้านี่มาหลังบ้านเนาะจ้ะจะพามาเบิ่งเห็ดจ้ะ เขาเรียกว่าเห็ดอ่า puffball เนาะจ้ะ puffball mushroom เนาะจ้ะ เบิ่งเห็นบ่พี่น้องขาวๆนั่นเห็นบ่น่ะลูกขาวๆนี่เจ้ลูกเห็นบ่พี่น้องลูกใหญ่บ่เจ้าว่าเบิ่งเบิ่ง
Whoa, look at that egg.
Puffball mushroom.
Look at that egg.
อันนี้อัน เห็ดลูกบอด้วย
Isn't that
จ้ะเห็ดลูกบอ
so big?
Can you pick it up?
I'll pick this one.
Yeah, go to the ลูกชายสิเก็บด้วยจ้ะว้าว See, pick it up. เบิ่งจ้ะหน่วยใหญ่คักบ่
This is some good egg.
Turn another way. Oh my God.
I don't want to eat this. It's so big. Don't,
Can you pick another one?
don't break it.
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งจ้ะเบิ่งเห็ดนั่นนี่นะ
We have to show Grammy these.
อุ้ยเบิ่งเห็ดแน่ Turn around, turn another way. Oh my God, two of them. เบิ่งจ้าเห็ดสองดอกเบิ่งจ้าเห็ดสองดอกใหญ่ซ้ำลูกบอลเลย
Can you carry this one?
ชื่อว่าเห็ด ลูกบอล
I like this one. I'm gonna name it Junior.
เบิ่งจ้าเห็ดลูกบอล
I'm gonna name it Junior.
สองลูกเบิ่งเดี๋ยวจะไปเปิดให้เดี๋ยวจะไปพายเบิ่งจ้ามันกินได้เด้อจ้าเห็ดอันนี้กินได้ค่ะจ้าไปตัดมาแล้วนะจ้านี่ก็คือเขาเรียกว่าอ่า puffball mushroom นะจ้า puffball มันเป็นแปลภาษาบ้านเฮาก็คือเห็ดลูกบอลนะจ้าเห็ดลูกบอลเห็ดลูกบอลเบิ่งมันจะเป็นเสียงปุบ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 เลยจ้ะฟังเห็นบ่เสียงที่จังลูกบอลบ่เห็นบ่มันจะเป็นหนุ่มๆแล้วจ้ะเบิ่งฟังเบิ่งเดี๋ยวจะพายเบิ่งนะจ้ะข้างในกระดาษหนังสือพิมพ์ใส่เนี่ยลูกมาเลอะเทอะเลยเห็นบ่ฟังเสียงบ่คือจังลูกบอลบ่เบิ่งนี่ทั้งไตมันนี่เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะจะผ่าให้ดูอันนี้มันเริ่มจะแก่แล้วคือจังผ่ โมน โอ้ยมันเริ่มเน่ามันเริ่มนั่นแล้วเบิ่งมันเป็นสีเหลืองแล้ว มันเฒ่าแล้วนี่มันเฒ่าแล้วจ้านี่ อันนี้เฒ่าแล้วกินบ่ได้แล้วนี่ แต่มันเป็นสีเหลืองทางในจังสีกินบ่ได้แล้วเนาะจ้า เพราะว่ามันอัน โดนแล้วบ่ต้องต้องกินตั้งแต่มันเนิ่นๆเนาะจ้าตั้งแต่มันเป็นสีขาวๆจังสิ นี่เห็นมันเป็นตอนเป็นสีขาวๆจังสีต้องรีบกิน อันนี้มัน
This new pack is weird.
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
Did you guys see this new pack?
ผ้าออกมาต้องเป็นสีขาวนะจ้ะอันนี้มันเป็นสีเหลืองแล้วก็คือมันเฒ่าแล้วนะจ้ะ มันแก่แล้ว อันนี้มันเฒ่าแล้วค่ะมันเฒ่าแล้ว ทางในสิเป็นนุ่มๆมึงสิจ้ะ อันนี้มันเริ่มอันนี้มันมันเฒ่าแล้วมันโดนแล้วนี่ กินไม่ได้แล้วนี่ ปาดออกมาต้องเป็นสีเนื้อสีขาวนี่โอเคอยู่ เดี๋ยวพาหน่วยนี่แล้วจ้ะ โอ้อันนี้ก็เฒ่าแล้วนี่เบิ่ง เบิ่ง อันนี้ก็เริ่มเสียนนั่นแล้วจ้ากินไม่ได้แล้วนี่ เบิ่ง อืม อืม เห็ดเด้อนี่จ้าเห็ด <laughs> เบิ่งถ่ายรูป แล้วมันก็นุ่มแล้วนี่นะมันเป็นสีเหลืองแล้วนี่
We can finally do our Fortnite roleplay.
เบิ่งจ้า อันนี้คือเฒ่าแล้วเห็ดเฒ่าแล้วเนาะจ้าเห็ดเห็ดนี้มันเฒ่าแล้วค่ะมันแก่แล้ว กินบ่ได้แล้วเนาะจ้า อุ้ยเบิ่งเนื้อมันแน่ อันนี้พวกฝรั่งเห็นอยู่ใน YouTube พวกฝรั่งก็จะเอาไปอัน ผัดใส่อัน ผัดใส่อันเนยเนาะจ้ะเจ้าผัดใส่เนยแล้วก็ใส่อัน ใส่แม่นไหมล่ะหัวหอมใหญ่ผัดใส่หัวหอมใหญ่เนาะจ้ะ ผัดใส่หัวหอมใหญ่ แต่อันนี้มันเย็นมันมันแบบว่ามันแก่แล้วเนาะ นี่นะมันนุ่มแล้วมันสุคันแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าหมักโม่สุเนาะ อันใส่มันล่มแล้วเนาะคันแม่นเอิ้นบ้านเฮากันว่าหมักโม่ใส่ล่มแล้วเนาะเบิ่ง มันเริ่มจะเน่าแล้วจ้ะเบิ่ง มันเป็นเปื่อยๆสีเหลืองแล้ว จ้าเดี๋ยว จังพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้าเดี๋ยวมีหยังดีๆก็จะมาให้ลงให้เบิ่งนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ลูกนิวยอร์กนอกเมืองด้วยจ้า แฟนเพจแล้วก็ YouTube ค่ะ จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
And but he's gonna get an extra.